ข้อที่ 5 นะคะ จงเติมเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับหรือมากกว่าในช่องว่างที่ทำให้แต่ละข้อความต่อไปนี้เป็นจริงพร้อมทั้งแสดงแนวคิดนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ เนื่องจากรูทลบ7กำลัง2นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับรูท49นะคะลบ7คูณลบ7เป็น49นะคะ ก็จะได้เท่ากับ7นะคะ แล้วก็จะได้รูทลบ7กำลัง2เนี่ยนะคะ มากกว่าลบ7นะคะ ข้อที่ 1 ก็จะเติมเครื่องหมายมากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เนื่องจาก รากที่ 5 ของลบ32นะคะ มีค่าเท่ากับ รากที่ 5 ของลบ2กำลัง5นะคะ ซึ่งก็เท่ากับลบ2นะคะ และ ลบรากที่ 5 ของ 32 นะคะ มีค่าเท่ากับลบรากที่ 5 ของ 2กำลัง5นะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับลบ2นะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้ว่า รากที่ 5 ของลบ32 เท่ากับลบรากที่ 5 ของ 32 นะคะ เพราะนั้นข้อที่ 2 ตอบเท่ากับนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เนื่องจาก รากที่ 3 ของ 108 นะคะ ส่วนด้วยรากที่ 3 ของ 4 นะคะ เท่ากับรากที่ 3 ของ 108 ส่วน 4 นะคะ ก็จะเท่ากับรากที่ 3 ของ 27 นะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับรากที่ 3 ของ 3 ยกกำลัง 3 มีค่าเท่ากับ 3 นะคะ และ รากที่ 3 ของ 9 คูณกับรากที่ 3 ของ 24 นะคะ มีค่าเท่ากับรากที่ 3 ของ 9 คูณ 24 นะคะ เท่ากับรากที่ 3 ของ 216 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับรากที่ 3 ของ 6 ยกกำลัง 3 นะคะ มีค่าเท่ากับ 6 นะคะ ดังนั้น รากที่ 3 ของ 108 ส่วนด้วยรากที่ 3 ของ 4 นะคะ มีค่า น้อยกว่ารากที่ 3 ของ 9 คูณกับรากที่ 3 ของ 24 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 3 ตอบน้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เนื่องจาก 12 ส่วนด้วยรูท8นะคะ เท่ากับ 12 ส่วนด้วย2รูท2นะคะ เท่ากับ 6 ส่วนด้วยรูท2นะคะ ทำส่วนให้ไม่ติดกลนะคะ ก็นำรูท2มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้6รูท2ส่วน2เท่ากับ3รูท2นะคะ และ รูท18นะคะก็จะเท่ากับรูท3คูณ3คูณ2นะคะก็เท่ากับ3รูท2นะคะ ดังนั้น 12 ส่วนด้วยรูท8เท่ากับรูท18นะคะเพราะนั้นข้อนี้ตอบเท่ากับนะคะต่อไปข้อที่5นะคะ เนื่องจาก 6 ส่วนด้วยรากที่3ของ4นะคะ เราก็จะทำส่วนให้ไม่ติดกลนนะคะโดยการนำรากที่3ของ2นะคะมาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะก็จะได้เท่ากับ6คูณกับรากที่3ของ2นะคะส่วนด้วย รากที่3ของ4นะคะ4ก็คือ2คูณ2นะคะตรงนี้ก็เป็นคูณ2นะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้6คูณกับรากที่3ของ2ส่วนด้วย2นะคะ2 3เป็น6นะคะก็จะได้3รากที่3ของ2แบบนี้นะคะ และ รากที่3ของ18คูณกับรากที่3ของ6นะคะก็จะได้รากที่3ของ18คูณ6นะคะก็จะได้เท่ากับรากที่3ของ3คูณ3เป็น9คูณ2เป็น18แล้วก็3คูณ2เป็น6นะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้3นะคะ3แล้วก็รากที่3ของ2คูณ2เป็น4นะคะ ดังนั้น6ส่วนด้วยรากที่3ของ4นะคะน้อยกว่า รากที่3ของ18คูณกับรากที่3ของ6นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบน้อยกว่านะคะ